วันนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่เคยได้สั่งผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์นะครับไปใช้นะแล้วก็วันนี้ทั้งวันนะครับมีคนส่ง ผลลัพธ์นะครับในการใช้เนี่ยมาให้ชมเนี่ยเยอะมากเลยนะแต่ละเจ้าแต่ละเจ้านี่ถือว่า สุดยอดมากๆนะอย่างข้างหลังผมเนี่ยเป็นแปลงของน้องปาล์มนะที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ ส่งภาพให้ดูนะก็ถือว่าชัดเจนมากครับเพื่อนชัดเจนมากๆเลย จังหวัดตราดนะก็ 2-3 แปลงนะก็หลายๆท่านนะครับที่ส่งภาพนะหลังจากการใช้ผลิตภัณฑ์ไปเนี่ยถือว่าเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับความภาคภูมิใจด้วยนะครับที่เรานะครับได้ทำหน้าที่ผู้ดูแลหรือที่ปรึกษานะครับของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ถึงทั่วถึงนะครับทั่วถึงและก็ทั่วประเทศด้วยวันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับได้ตระหนักนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ในเชิงการดูแลพืชของเราถ้าเรายังมีใจนะรักในเรื่องของความยั่งยืน เรามีใจที่อยากจะดูแลสุขภาพตัวเองในการทำการเกษตรนะครับให้ได้แบบสุขภาพที่ ดีไปด้วยนะปลอดสารพิษไปด้วยแล้วก็พืชผลของเราก็เกิดความยั่งยืนนะอันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเนี่ยนะครับไม่มีใครปฏิเสธเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับในการทำหน้าที่ก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งในการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาเปรียบหรือเราไม่ได้ไปหลอกลวงนะพี่น้องเกษตรกรแต่ละท่านนะครับนะนำผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้นั้นนะฮะส่วนใหญ่ก็คือจะได้รับผลตอบรับในทางที่ดีมากๆเลยนะอย่างแปลงเนี่ยไปฟื้นต้นนะครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านอยู่ บางกุ้งนะครับนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่ส่งนะมาให้ดูแล้วก็ชื่นชมในเรื่องของการใช้แค่2รอบเท่านั้นเองนะครับเพื่อนนะ2รอบทำให้ ใบนะครับออกมาขนาดนี้เลยถามว่า2รอบเนี่ยทำไมถึงใบถึงออกมาขนาดนี้ช่วงที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นในช่วงที่แบบออกมาในช่วงของปากนกแก้ว นะถึงหางปลาทูประมาณนี้นะพอเราฉีดชุดคู่หูไประยะนี้นะมันเป็นระยะที่แบบสร้างเสริมในส่วนของใบเนี่ยได้อย่างดีเลยแล้วเราจะเห็นผลลัพธ์ได้เร็วเร็วกว่าการฟื้นต้นโดยปกติทั่วไปที่มันป่วยนะที่เกิดปัญหามาก่อนหน้านี้แต่สำหรับ ช่วงที่ว่ามีใบใหม่ๆนะผมเชื่อเหลือเกินว่า ใครได้ใช้เนี่ยก็จะได้เจออันนี้ใส่รอบที่2นะฉีดพ่นรอบที่2เท่านั้นเองนะก็ได้เจอนะความประทับใจตรงนี้มานะแล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งนะส่งมาแต่เช้าเลยนะโทรมาหาผมนะอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดนะท่านนี้นะครับมีทุเรียนใหญ่ด้วยทุเรียนเล็กด้วยนะชื่อพี่บรรจงนะครับเข้ามาดูในคลิปของผมเนี่ยในไลฟ์สดผมเนี่ยนะเป็นประจำนะเป็นประจำเลยแล้วก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ไปนะทั้งหมดเนี่ยวันนั้นรู้สึกว่าจะเป็น28ชุดนะครับ28ชุดก็ประทับใจอีกเช่นกันนะครับในการฟื้นต้นนะครับต้นที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์ใบไม่ค่อยสวยนะปัจจุบันนี้นะฮะทุกต้นนะครับได้รับการฟื้นฟูนะทั้งหมดแล้วนะครับจะได้เห็นผลลัพธ์ด้วย นอกจากแปลงนี้แล้วนะก็จะมีอีกแปลงหนึ่งนะที่อยู่ที่ จังหวัดตราดอีกเช่นกันนะเป็นของน้องอ้อนะของน้องอ้อเนี่ยนะครับมันจะเป็นต้นที่โทรมมาก่อนนะต้นที่โทรมมากเลยนะก่อนหน้านี้คือโทรมมากเลยสวัสดีคุณสาวด้วยครับเป็นต้นที่โทรมมากเลยแล้วก็ได้รับการฟื้นฟูจากการใช้ชุดคู่หูเช่นกันนะก็ถือว่าในทุกๆพื้นที่นะบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเราไม่สามารถจะหลอกใครได้เพราะต้นไม้นะเป็นผู้ยืนยันเป็นผู้การันตีเป็นผู้บ่งบอกเองว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นจะดีหรือไม่ดีจะเป็นในเชิงของอินทรีย์หรือเคมีนะเพราะฉะนั้นเราไปใช้เนี่ยเรานำไปใช้แล้วเนี่ยเราจะรู้เราจะเห็นครับเพราะต้นไม้โกหกเราไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ ต้นไม้โกหกเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้นไม้เนี่ยจะมาฟ้องเรา ฟ้องเราจะเป็นอย่างนั้นฟ้องเราจะเป็นอย่างนี้แม่นี่ก็มาฟ้องแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าตอนนี้หนูชอบจังเลยการใช้การได้รับอาหารจากชุดคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันทำให้หนูเนี่ยนะครับสดชื่นนะมีชีวิตชีวาฟื้นฟูต้นได้อย่างสวยสดงดงามนะหลายๆแปลงนะผมบอกเลยหลายๆแปลงเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอไม่เคยได้เห็นว่าสภาพใบที่สวยที่ใหญ่ที่หนาที่มันที่เงามีออร่าแบบเนี้ย มันหาไม่ได้หรอกจากเคมีหาไม่ได้หรอกครับแต่วันนี้การใช้อินทรีย์ทำไมสามารถที่จะทำให้นะครับต้นทุเรียนของเรานั้นนะครับนะเปลี่ยนสภาพเป็นลักษณะแบบนี้จากแต่ก่อนเนี่ยนะครับเคยแบบคือโทรมมากๆนะบอกเลยว่าโทรมมากๆแต่วันนี้กลับมาฟื้นหมดแล้วนะมันมีหลายแปลงนะในแต่ละวันเนี่ยมีคนที่ส่งภาพส่งคลิปวิดีโอมาให้ผมชมเนี่ยเยอะมากเลยเพราะตอนนี้ผมมีทุกๆจังหวัดครับไม่ได้เฉพาะจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะมีทุกจังหวัดนะทางภาคตะวันออกทางภาคอีสานก็คือกันทรลักษณ์นะจังหวัด ศรีสะเกษนะที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟนะก็เยอะเหมือนกันเชียงใหม่เชียงรายก็มีนะแล้วก็ในพื้นที่ชุมพรนะชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะรวมไปถึงจังหวัดยะลา ในแต่ละพื้นที่นะผมบอกได้เลยว่ามีความประทับใจในการใช้นะเพราะทุกอย่างนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่นะเคยเข้ามานะครับเคยเข้ามารับฟังอยู่หลายรอบแล้วแต่ยังไม่มั่นใจยังสงสัยยังลังเลยังไม่มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์อินทรีย์มันจะช่วยได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอไม่ต้องใช้อะไรเลยเหรอนะผมบอกได้เลยว่ามันอาจจะมีบ้างในแต่ละระยะแต่ใช้น้อยถึงน้อยที่สุด เราจะประหยัดต้นทุนในส่วนของการใช้เนี่ยนะผลิตภัณฑ์เนี่ยน้อยมากครับกัน นะเราจะใช้น้อยมากๆเลย พอเราใช้น้อยเนี่ย นะนอกจากใช้น้อยไม่พอนะผลผลิตที่ออกมาเนี่ยนะมันทำให้เห็นถึง ความเป็นไปที่เราได้เห็นนะครับว่าทำไมมันสวยจังทำไมมันแปลกจังทำไมมันมหัศจรรย์จัง นะมันเป็นอย่างนี้เลยนะทีนี้นะครับวันนี้นะมีอีกท่านหนึ่งก็พี่ผู้กองบุญโชติตั้งต่อนิรันดร์ส่งคลิปมาแต่เช้าเลยนะส่งคลิปมาแต่เช้าเลยแปลงหนึ่งครับกันแปลงนี้อยู่ที่อำเภอท่าศาลาครับอยู่ในแถวตำบลตลิ่งชัน
อีกแปลงหนึ่งครับ
ท่านนี้ก็เช่นกันนะมีทุเรียนเยอะมากเลยนะมีทุเรียนเยอะมากเลยนะตอนแรกๆที่ผมไปแนะนำนะผมเข้าไปแนะนำเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะคิดว่าเป็นอินทรีย์นะครับมันจะไปจะแข่งขันหรือไปสู้เคมีได้ยังไงก่อนหน้านี้เขาใช้เคมีมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเพื่อนทีนี้ครับในการใช้เนี่ยนะครับแรกๆนะก็คือใช้ด้วยความแบบไม่เชื่อใช้คือใช้ไปอย่างนั้นใช้ไปอย่างนั้นเลยนะใช้ด้วยความไม่เชื่อเราไม่ใช่ทำแค่ให้ออกดอกอย่างเดียวนะเราทำให้เห็นผลด้วยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะแต่ละต้นนะเป็นร้อยลูกนะ300-400-500 ลูกนะครับขนาดว่าต้น 4-5 ปีเองนะ 400-500 ลูกต้องแต่งกันเยอะเลยนะเหนื่อยหน่อยนะครับเพื่อน เหนื่อยนิดนึงนะผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะใครที่ใช้สูตร3เท่าฉีดลงดินฉีดท้องกิ่งต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะที่ผมต้องทำให้ท่านลำบากนะ <laughs> ที่ผมต้องทำให้ท่านต้องลำบากนะลำบากเหน็ดเหนื่อยนะแต่พี่บุญโชติบอกว่าไม่ยินดียินดีที่จะเหนื่อยนะดีกว่าเรามาเก็บกวาดนะดอกที่ร่วงอยู่ข้างล่างอย่างเดียวนะที่เหลือไม่ข้างบนไม่เหลือแล้ว <laughs> นะข้างบนไม่เหลือเนี่ยไม่เอานะเรากวาดแค่ดอกข้างล่างอย่างเดียวไม่เอานะเราไปแต่งข้างบนดีกว่านะเราไปคัดออกดีกว่านะดีกว่าให้ทุเรียนคัดทิ้งนะคำว่าคัดออกกับคัดทิ้งมันต่างกันนะ คัดออกคัดทิ้งมันต่างกันนะถ้าคัดทิ้งเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยคือลงมาอยู่ที่โคนต้นครับนะเราทำหน้าที่อย่างเดียวคือกวาดครับ <laughs> นะเรากวาดครับเรากวาดไปทิ้งครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราคัดออกเนี่ยเราไปเอาลูกที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ออกมานะที่เหลือก็ไว้ที่สมบูรณ์ทำไมคนที่ใช้ชุดคู่หูเนี่ย สวัสดีพี่โสภาด้วยครับสวัสดีพี่เล็กด้วยครับ นะสวัสดีคุณเทพอุดรด้วยครับทีนี้ครับทุกท่านที่ผมพูดนะก็คือว่าเราไม่ได้ทำแค่เฉพาะให้ดอกออกดอกได้นะยังทำให้เป็นผลด้วยนะท่านนะทำให้เป็นผลด้วยนะพี่บุญโชติไม่ได้ส่งภาพมาให้ผมดูเลยล่าสุดนะว่าตอนนี้ลูกขนาดไหนแล้วนะแต่ว่านะครับในแต่ละพื้นที่ที่พี่บุญโชติลงพื้นที่ไปนะไปติดตามผลเนี่ยโอ้โหลูกสวยๆทั้งนั้นเลยครับลูกขนาดเท่ากันหมดเลยเพราะนะผมให้ทุกท่านมั่นใจนะขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าถ้าเราใช้ไปตาม
นะ เรายัง
step ที่ผมแบ่งปันในแต่ละค่ำคืนเนี่ย ทุกท่านเนี่ยจะได้ทุเรียนเกรด AB ทุกท่านจะได้เปอร์เซ็นต์เกรด AB อย่างน้อยเนี่ย 80-90% 80-90% ปริมาณจะเยอะขึ้นในทุกๆปี ปริมาณจะเยอะขึ้นในทุกๆปีแต่ห้ามดื้อนะ ห้ามดื้อนะครับทุกท่านบอกได้เลยว่าอย่าดื้อเด็ดขาดเพราะอะไรที่ผมพูดแบบนี้ เราประเมินกันว่าที่ผ่านมา ในระยะ1ปีกว่าๆเนี่ย1ปี6เดือนที่ผมอยู่ในจุดนี้นะผมก็จะแนะนำตั้งแต่การเริ่มต้นโดยที่ผมไม่ได้คือเอาง่ายว่าตั้งแต่คนเพิ่งรู้จักน้อยๆจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นวงรอบแล้วมันเป็นวงรอบใน1ปีเนี่ยพอเป็นวงรอบ1ปีเนี่ยคนที่ใช้ผ่าน1ปีมันมีแล้วใช่ไหมครับคนที่เก็บเกี่ยวมันมีแล้วใช่ไหมนี่คือหนึ่งวงรอบเพราะฉะนั้นนะผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันเด่นหมดทุกระดับเลยไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนเล็กนะต้นทุเรียนป่วยต้นทุเรียนระยะดอกระยะดอกแต่ละระยะอีกการดูแลระยะผลในแต่ละระยะอีกโอ้โหมันปลีกย่อยเยอะมากเลยท่านแต่ทำไมสามารถผ่านมาได้โดยดีและได้ผลผลิตเพิ่มรวมไปถึงการลดในเรื่องของโรคที่ตามมาทีหลังด้วย นี่คือสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับท่านนะเลยผมนับมั่นใจที่สุดเลยคำว่าชุดคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆทั่วประเทศนะตอนนี้สำหรับคนที่ได้ใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยคือมหัศจรรย์จริงๆนะ